เฮ้ยไปไหน ไปตุ้ยถึงขี้
ไปดี
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศข้างในครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วง ลองไฟ ครับลองไฟประดับครับ นี่ครับเข้ามาก็
หัวใหญ่จัง
นี่ครับจะมีรูป นะบึด
เฮ้ย เฮ้ย ด้วยมือมุกติ
เดี๋ยวจะพาไปชมกุฏิหลังใหม่ครับ นี่ครับทีมงาน ส่วนตัวนี้ก็ เป็นกุฏิหลังใหม่ที่จะทำการฉลองครับ
โอ้ เฮ้ยเว้ย เจ๊แล้วเจ๊แล้ว
ก็ไฟประดับก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ยังไม่ประดับหมดครับ งานก็อีก สามวัน วันนี้ก็วันที่สิบสี่ งานก็จะเริ่ม วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าครับ ส่วนนี้ก็เป็นซุ้มเซียมซีครับ ใครอยาก สอยเซียมซี สลากสอยดาว จกไห เชิญได้ครับดูรางวัลครับ
ทดสอบไฟ
ตอนนี้คือเสริมไอ้หม้อแปลง มวย เหนื่อยเสริมหม้อแปลงเสริมซึ่งอะไรก็เรื่องเตาเทียบ ពីដើមអុយหม้อแปลงមួយមួយលើកូនធុន មកតាមណែแล้วแรกហើយ เสริมหม้อแปลง